ผมไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์ช่องไหนที่แบบยูทูบเบอร์ FIFA นะช่องไหนที่เปิดได้กาก้าหรือด็อกบาร์เลยครับเชื่อผมไหม
ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาพบกับการเปิดการ์ดไอคอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่หวังอะไรมากจริงๆครับกาก้านู่นนี่นั่นผมไม่เอาด็อกบาร์ผมไม่เอากูขอเคสโปพออันนี้พูดเรื่องจริงครับนี่เปิดไล่ดวงไปก่อนนะอ่าแคปเปอร์ชไมเคิลครับผมพูดจริงๆนะผมไม่หวังอะไรจริงๆนะคือเพราะว่าหวังไปอ่ะไม่มีทางได้ครับผมไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์ช่องไหนที่แบบยูทูบเบอร์ FIFA นะช่องไหนที่เปิดได้กาก้าหรือด็อกบาร์เลยครับเชื่อผมไหมไม่มีครับโอเคไล่ดวงกันพอแล้วมึงมาเลย มองหน้ากูไว้ การ์ดไอคอนหัวดอ ที่แม่งปรับซะ rate ด็อกบาร์ไอคอนนี่เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ชไมเคิล ซีแมน นากาตะ จอห์นบาน เชอร์ลิงแฮม โอกาสออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเซตไว้ในระบบ ผมมีตาทิพย์ครับ ผมเป็นแฮกเกอร์ครับ ผมสามารถดูได้ว่ามันจริงหรือเปล่า และมันคือความจริงครับ แฮกเกอร์อย่างผมดูได้อยู่ละ ไป ขี้โม้มานานละ ไป กอดอกดูเลย มันได้ตัวดีอยู่แล้ว เฮ้ย ขาดำๆ เฮ้ย เบอร์น้อย บราซิล โซ เฮ้ยหล่น ไม่ใช่ อาร์ ดับเบิลยู การชาหมื่นสามโอเคหมื่นสามไม่แย่ครับหมื่นสามหมื่นสามไม่แย่นะ ถือว่าใกล้เคียงเคสโปไหมก็ไม่ใกล้เคียงแต่ว่า ไม่แย่ขนาดเชอร์ลิงแฮมเนาะพวกเชอร์ลิงแฮมอะไรพวกนี้นี่คือมันส้นตีนครับส้นตีนครับโอเคครับเดี๋ยวไงเจอกันใบต่อไปครับไป เจอกันใบต่อไปครับผมโอเคมา ไอคอนครับ ไอคอนของเรา จ้องตากับมันไปเลยตัวนี้ขอแค่ไม่หวังมากนะขอแค่หมื่นล้านขึ้นหรือว่าเอ้ยเอางี้แล้วกันไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านผมว่าโอเคครับไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านผมว่าโอเคเลยขอแค่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านแล้วกันครับเพราะว่าถ้าเกิดหวังมากไปอ่ะแล้วมันได้น้อยอ่ะมันจะผิดหวังใช่ไหม ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านถือว่าถือว่าเราโมฆะกันถูกไหมถือว่าเราโมฆะกันไม่ต้องหวังอะไรกับมันมากครับเพราะ เกมเฮี้ยนี้ไม่ค่อยให้อะไรเราอยู่ละนอกจากดูดเงินเราแล้วก็ห้าปีก็ปิดหนีเรา ไป ไป เฮ้ย เฮ้ยเบอร์เลิกเดียว อังกฤษฟาวเลอร์พ่อมึงตายฟาวเลอร์ไอ้สัส ไอ้ไอ้กูแบนเฮี้ยนี่ก่อนเดี๋ยวยินมึงด่ากูกูแบนก่อนเลยไอ้เหี้ยเวลากูเปิดกาจะมีคนคนหนึ่งชอบมาด่ากูไปก่อนเลย มึงไปก่อนเลย มึงไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลยโอ้ยปวดหัวเลย ปวดหัวเลยครับ โอ้ยปวดหัวเลย โอเคแก้มือหน่อยวะ ต้องแก้มือหน่อยครับ มือเป็นไรมือเป็นไรมือเป็นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูบ้าแล้วเนี่ยคุยคนเดียวด้วย คุยคนเดียวด้วย มือเป็นไรเนี่ยแป๊บนึงนะเฮ้ยลืมไปทุกคนลืมไป ขอขั้นเวลานิดนึงครับ มีการ์ดร้อยสองอีกสองใบที่เป็นกิจกรรมแลกเชลที่ส่วนใหญ่แล้วคนเขาอ่ะเขาได้ไอคอนจากการ์ดใบนี้นะ ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอขอ rerun แป๊บนึง เฮ้ยไอคอนโอเคโอเคละโอเคละบาซิน อาร์ ดับเบิลยู ใครวะ กาลินชาโอเคหนึ่งหมื่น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 นี่ไงแก้ตัวให้แล้วแก้ตัวให้แล้วไง แก้ตัวให้แล้วผมแก้ตัวให้แล้ว เฮ้ย ไปไปอุ้ย ขอไอคอนอีกตัวหนึ่งถูกๆก็ได้ไอคอนอะถูกๆวะขอไอคอนอีกตัวนึง เฮ้ยอะไรวะ เนเธอร์แลนด์โยฮันครับโอ้ไม่ใช่ ซี บี ใครวะ โอ้บ๊อบบี้ เดอะแฟรงกี้เดอะบัว โอเคโอเคโอเคขอแค่เป็นไอคอนมันโอเคขอแค่เป็นไอคอนโอเคโอเค ขอแค่เป็นไอคอนอุ้ยไอคอนสองเม็ดนะไอคอนสองเม็ดรัวนะครับ ไอคอนสองเม็ดรัวนะดูถูกไม่ได้นะ ดูถูกไม่ได้นะ โอเคนี่เท่ากับไอคอนสี่แล้วนะ ตีไปไอคอนสี่ใบเลยนะ ตีไปได้ไอคอนสี่ใบแล้วนะเนี่ย เพราะใบนี้อีกใบหนึ่งครับ ไอคอนสี่ใบเลยครับทุกทุกท่านครับ เฮ้ยดวงผมได้อยู่อ่ะ ได้อยู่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 ใบนี้คือ ขอขอเกินหมื่นได้ไหมเพราะมันเป็นกองหน้ากองกลางอ่ะมันน่าจะมีแต่นักเตะดีๆอ่ะฮะ เท่าที่คิดนะเปิดทีเผลอ เผลอไหมล่ะ การ์ดแม่งค้างด้วย เฮ้ย เบอร์สิบเหรอ โซล่าโอ้เดี๋ยวเปียโลโอเคเดี๋ยวเปียโลหมื่น M โอเคอยู่หมื่นเจ็ดพัน M เองว่ะเชี่ยกลายเป็นว่าการลินชากูจากการร้อยสองแม่งคุ้มสุดครับ ก็ เอ้ยถือว่าประสบความสำเร็จไหม สำหรับผมมันก็ โอเคไหมอะ โอเคโอเคโอเคแหละ เนาะเอ็ดวินอ้าวสองพันล้านเอ็ดวินฟานเดอร์ซามาครับไอคอนครับ ไอคอนอีกสองใบครับไอคอนอีกสองใบครับ ใบแรกนากาตะมึงมาเลย นากาตะมึงแน่จริงมึงมาเลยไปเปิดทีเผลอครับเปิดทีเผลอเปิดทีเผลอด็อกบาร์มา เออไม่ใช่ด็อกบาร์แต่เป็นกาก้าอุ๊ย อังกฤษฟาวเลอร์ไม่ใช่ ซี เอ็ม เจอราร์ดโอเคโอเคโอเคเจอราร์ดโอเคห้าพันเองอ่ะ ห้าพันเองอ่ะจัดไปครับใบต่อมาครับ ใบต่อมาไอคอน เอฟ ดับเบิลยู บวก เอ็ม เอฟ คือเอาจริงนะนากาตะแน่นายแน่จริงนายก็ออกมา อันนี้ผมพูดจริงๆนะ นากาตะนายแน่จริงนายออกมา นายแน่จริงนายออกมาเลยนากาตะ หีโตชิเดะนากาตะนายแน่จริงนายพูดมาเลยว่านายอยากมาอยู่กับเรา แป๊บนึงนะครับทุกคน แป๊บนึงนะ อะไร ขอเงียบผมขอเงียบ อังกฤษฟาวเลอร์ กูช็อก กูช็อก เหี้ยกว่านากาตะอีกมั้งเนี่ย กูช็อกเลย เหี้ยกว่านากาตะอีกครับ แม่งเหี้ยกว่านากาตะอีกครับทุกคน มาครับเรายังมี ดับสองร้อยของปีฮอตนะ ดับสองร้อยของปีฮอต คือเอามันมากู้หน้าผมหน่อยเถอะ มึงกู้หน้ากูหน่อยเถอะกูขอร้องครับกู้หน้ากูหน่อย นะ กู้หน้ากูหน่อย ผมขออนุญาตคัดนักเตะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนหลังจากผมคัดนักเตะครับคัดนานมากครับ คือโอ้โหคัดจนปวดหัวครับอันนี้จริงๆครับก็ขอบคุณหน้าแชทหลายๆคนที่ช่วยกันคัดแบบใจเย็นๆด้วยนะ คือที่ต้องคัดอะเอาจริงนะมันก็ควรจะคัดแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนด่าไงเดี๋ยวมันจะโดนคนเขาด่าว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงไม่คัดเลยวะมันก็ต้องคัดกันหน่อยครับ มันก็ต้องคัดกันหน่อยครับถ้าเกิดไม่คัดเลยมันก็ใช่ไหมคือถึงแม้รู้แหละว่าว่าเลทอะตัวดีๆมันก็ได้ยากครับแต่อย่างน้อยมันก็ได้คัด แต่อย่างน้อยมันก็ได้คัดครับมา ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ไม่มีอะไรมากขอแคปรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานหน่อยครับ ขอแคปรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานหน่อย โอเคครับ คืออันนี้ผมบอกเลยสัญญาเลย ถ้าเกิดได้แบบพวกตัว top สิบพวกเนี้ยนะเนี่ยเนี่ย โยฮันคัพหรืออะไรเงี้ยโดอะไรเงี้ย เชเลอร์ยูเซบิโอกุลิตอะไรเงี้ย กูเซิร์งเลยกูเซิร์งเลย มา มาใจกูนะมือกูทองแล้วมือกูทองแล้วมือกูทองแล้ว มือกูทองแล้ว มาครับ มือกูทองแล้ว ผมขอหลังฟ้าอีกทีนึงนะ หลังฟ้ารอหลังฟ้าครับทุกคนรอลงตรงนี้หลังฟ้าครับ เมื่อไหร่มันจะฟ้าเนี่ยกูเก่งมือรอนานแล้ว เก่งมือรอนานแล้ว ฟ้าดิ ไป มามามาไม่ใช่โกเฮ้ยเบอร์เบอร์ตัวเดียวเบอร์เลขตัวเดียวอิตาลีบักโจไม่ใช่ว่าซีบีเฮีย บาเลซี่หกหมื่นเก้าพันล้านโอเคโอเค หกหมื่นเก้าพันล้านไม่แย่นะไม่แย่ครับไม่แย่หกหมื่นเก้าพันล้านผมบอกเลย ผมบอกเลยหกหมื่นเก้าพันล้าน stat ดีด้วย stat เยอะ stat เยอะ stat เยอะครับ stat เยอะ stat เยอะโอเคโอเค โอเคครับทุกคนโอเคโอเคการเปิดตัวนี้ของผมสำหรับผมนะผมว่าคุ้มเลยมา ไอคอลครับ ไอคอลรวม ไอคอลรวมนะครับทุกๆคนครับ มาครับทุกคน ผมไม่รู้ว่า คือชีวิตผมนะ ผมบอกเลย ไม่ได้ชีวิตผมหรอก ตั้งแต่ผมเล่นเกม FIFA อะไรสี่หรือเกมส้นตีนเนี่ย อ่ะเรียกแม่งเกมส้นตีนเนี่ยแหละ ผมไม่เคยเปิดได้นักเตะที่เกินแบบ เฮ้ย ผมเคยได้ เอ็กเซียง เอ็กเซียงตอนนั้นใหม่ๆมาแม่งสี่หมื่นล้าน เออ ผมเคยได้สี่หมื่นล้าน แต่ผมไม่เคยได้พวกแบบตัว top top อย่างเช่นแบบดรีดีเย่ด็อกบ้า ไม่เคยได้ กาก้าไม่เคยได้ เออ แม่งก็มีสองตัวนี้แหละ นอกนั้นคือเฟอร์ดินงเฟอร์ดินาอะไรก็เคยได้แล้ว จัดไป เออ เปิดทีเผลอไปเลยครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะครับ เฮ้ย ดำดำอู้เอ็กเซียงเหรอ เอ็กเซียงมาอีกแล้ว หนึ่งหมื่น M บวกผมต่อ member มึงต่อเลย มึงกดต่อเลยครับ น้องชายมึงกดต่อเลย หมื่นสอง เอ็กเซียง โอเค เอ็กเซียงครับ ไมใครไมเคิลเอ็กเซียง มิเชลเอ็กเซียง หรือไอกุนเชียงนะครับ มา ทุกคน ต่อไปครับ กองหน้ากองกลาง กองหน้ากองกลางไอ้เหี้ยกูเป็นฟาวเลอร์มาก ผมกลัวเป็นฟาวเลอร์มาก งั้น ผมขอทำพิธีอัญเชิญมหาเทพก่อนนะครับ มหาเทพแฮร์รี่พอตเตอร์ ลูซิเฟอร์ เจนิเฟอร์ และทูตผีปีศาจแคสเปอร์ มาสถิตณมือผมแห่งนี้นะครับ ทูตผีปีศาจลูซิเฟอร์ โปรเฟสเซอร์ แคสเปอร์ชไมเคิลเฮียอะไรกูพูดอะไรของกูเนี่ย พูดไปวนมาเหมือนคนเมายาครับ แต่จริงๆไม่ได้เมานะครับ เออ มา ไปครับ ไปครับ โอเค เบอร์ โอ้โห ใครวะ กัจจูโซ่แพงปะแพงปะ กัด สี่พันล้านไอ้เหี้ย สี่พันล้านครับ โอ้โห สี่พันล้านครับทุกคน กดตัวเลย ไม่เป็นไรครับทุกคน เรายังมีทีเด็ดครับ เรายังมีทีเด็ดนั่นก็คือ เอาอยู่ไหนล่ะ บวกแปดปีฮอตครับ ซึ่งก็อาจจะขอตัวนิดนึงได้ไหม ขอตัวไปคัดนักเตะสักนิดนึงนะครับทุกคน ขอโทษด้วยครับ ขอคัดนักเตะแป๊บเดียวครับทุกคน แป๊บนึงนะ มา หลังจากคัดนักเตะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แม่งคัดนานมาก ผมพูดเลยเพราะว่ามันดับสามร้อยไง แล้วยังไงมันต้องยอมเอาตัวเหี้ยๆเข้ามาบ้างอะครับ มันต้องยอมเอาตัวเหี้ยๆเข้ามาบ้างอะเนาะ เย็ดกระเบื้อง มึงมา กูขอเถอะเนาะ กูขอ กูขอเถอะ ขอดีๆแล้วนะ กูขอมึงดีๆแล้วนะ มึงต้องมานะไอ้เวน ดับสองร้อยบวกแปด คือมีคนเขาบอกผมว่าคริสเตียโนโรนัลโดเขาซื้อขายนอกกันอยู่บวกแปดนะ สองแสน ผมพูดเลยนะ แอบกระซิบกันตรงนี้ครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ที่พี่ เขาส่งมาให้ผมเปิด พี่เขาเป็นเว็บเจ้าของเว็บขั้นเทพมั้ง อันนี้ไม่ชัวร์ครับ ยังไงลองไปสุ่มกิจกรรมขั้นเทพนี้โปรโมทให้เขาเลยนะ ในคลิปเลย โปรโมทเว็บขั้นเทพครับ สุ่มของสุ่มสุ่มบัตร สุ่มนู่นสุ่มนี่เข้าเว็บที่ขั้นเว็บขั้นเทพเลยครับ เนาะ ไป ไปเล่นกันได้ ผมจะแฮ็กพี่เขาถ้าเกิดผมได้โรนโด ซี อาร์ เจ็ดบวกแปดตอนนี้มันเขาบอกว่าสองแสนใช่ไหมซื้อกันสองแสนผมจะตัดราคาเหลือแสนเดียวผมจะเก็บเองห้าหมื่นแล้วผมจะเอามาทำกิจกรรมแจกพวกเองห้าหมื่นโอเคนะกระซิบนะอย่าให้เขาบอก โอเค ไปครับ เฮ้ย เบอร์อะไรวะ ฝรั่งเศสลากาเซต อู ซี บี ไอ้เหี้ย เดซายี่แปดหมื่นล้านเดซายี่ โอ้โหโคตรดีเดซายี่ โคตรดีโอเคโคตรดี โคตรดีโคตรดีโคตรดี โคตรดีครับโคตรดีครับผมบอกเลย โอเค โอเคโอเคโอเคจบนะจบนะจบนะครับจบนะครับจบนะครับเดซายี่ครับ โอเคครับผมเดซายี่ขอบคุณมากครับเดซายี่